กลับมาที่สนามสิงห์สองฝั่งครับโดยเสี่ยน้องสิงห์สองฝั่งนะครับกับการแข่งขันในรุ่นต่อไปนี้นะครับขอเชิญคุณนัทคนเบื้องหลังรูปนัทไทยแลนด์ของเราครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ FMSCT Thailand Supercross 2022 ครับรุ่นนี้คือรุ่น 85cc ครับ หมายเลข 5 ครับสุภกิจแสงดินเกิดครับจากแผงทุเรียนเจ๊หน่อยสวนทุเรียนป้านลือระยอง 8 อัธวีอิวคำครับน้องจุ้นจากเชียงใหม่ พันธการบุญชาลีครับจากสนามหนองว่า IRC DID สัญญาทีมบ่อลูกรังออมแอมบริษัท TYK International น้ำมันเครื่องอิเดมิสุบริษัทอัมพันธ์การช่างบุรีรัมย์ 16 กิตพิษประวันรำมองมอเตอร์ซังครับจาก Yamaha DID IRC SP จอมอเตอร์ครอสนายกเอสุราธานีน้ำดื่มอักษรไทยแหนมใบมะยมอำนาจเจริญเกล 19 ณัฐพลคำชูครับจาก Yamaha K45 Maxima Rock Shop CDR สมุนไพรพรหมรังสีจัดวันทีม 45 ณัฐวุฒิสุขสวัสดิ์ครับจากระยอง 46 พรหมณัฐกรเฉลิมปิยชาติน้องโฟสครับจากชัยภูมิ 86 ณภัทรจาตูมครับชินโจมอเตอร์ครอสอีเดมิสุไทยแลนด์ไวเรสเอ็มเอ็กเขาจัดวันตรงๆมอเตอร์ฟาสคลีนเนอร์เสียแทนจัดให้ 91 นนทกรกีรติเวชวรกุลครับจาก PTT ลูบิแคน DID ดันหลบหวดมอเตอร์พาร์ทเสียมอสเสียคารมเจไรเดี๋ยวช่างเอี้ยงเจนาเฉินประตูม้วนคุณสติกเกอร์ออสมอเตอร์ชลบุรีและ 95 ชนดนันบัวบานศรีน้องกายครับจากชัยนาทครับ
อย่าไปนิดนึง
เอาละครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้ป้าย Engine Start นั้นสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับนักแข่งของเรานะครับในรุ่น 85 ซีซีอายุไม่เกิน 15 ปีนะครับ นี่คือสภาพบรรยากาศของสนามสิงห์สองฝั่งจังหวัดมุกดาหารนะครับ ป้าย 15 วิขึ้นแล้วครับ ลีดออกมาแล้วนะครับมาตอนนี้ สีน้ำเงินนะครับมอเตอร์ซังหรือเปล่านะครับเรายังมองไม่เห็นนะครับต้องขออภัย แป๊บๆตอนนี้นะครับยังมองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวเราจะรายงานให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบกันนะครับ ลุกขึ้นมาตรงนี้
หมายเลข 15 ครับบิ๊กบอสครับนี่ฮะขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วครับสำหรับน้องคิ้วพันธการบุญชาลี
พันธการบุญชาลีนะครับตามความคาดหมายเลยทีเดียวนะครับว่าขึ้นมาจริงๆด้วยนะครับสำหรับน้องคิ้วนะครับหมายเลข15
หมายเลข 15 นั้นขึ้นมาเป็นผู้นำและที่ 2 อันดับตอนนี้นะครับอันดับที่ 2 นั้นเป็นน้องชินโจครับหมายเลข 86 นภัสจาตูมครับนภัสจาตูมนั้นตามขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 ครับและผู้นำในณขณะนี้ครับ 15 ครับพันธการบุญชาลี
นภัสจาตูมนั้นก็ไม่ธรรมดานะครับท่านสารวัตรสุนทร บอกว่าสุนทราภรณ์นะครับขออภัย กองเชียร์ของนภัสจาตูมนั้นก็มากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้กล้องไปจับอยู่ที่หมายเลข19ด้วยนะครับ ณัฐพล
คำชูครับ
คำชูนะครับ ยามาฮ่า
เอาละครับ 1 ใน 3 คนของนักแข่งตอนนี้นะครับจะเป็นใครนะครับต้องตามติดกันให้ดีๆนะครับนี่เพิ่งผ่านไปเพียงรอบแรกเท่านั้นครับบิ๊กบอสครับผู้นำนั้นยังเป็นหมายเลข 15 ครับคิวพันธการครับตามด้วยน้องชินโจนี่ฮะแล้วก็ยังมีหมายเลข 19 ครับณัฐพลคำชู
นี่คือภาพมุมสูงนะครับที่ทางพีพัฒน์โปรโมชั่นนั้นจับภาพสวยๆให้กับท่านผู้ชมนั้นได้ชมกันนะครับการแข่งขันของเรานั้นเพิ่งจะผ่านไปหนึ่งรอบนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใครจะยืนโพเดียม top five 1 ใน 5 นะครับตอนนี้ที่นำอยู่คือหมายเลข19นะครับ15นะครับขออภัยครับพันธการบุญชาลีก็ดูแล้วค่อนข้างจะเริ่มยาวแล้วนะครับทิ้งระยะห่างแล้วนภัสจาโตของเราจะไล่ขึ้นไม่ขึ้นครับสำหรับน้องซินโจมอเตอร์คอร์สของเรานะครับว่ากำลังเปิดคันเร่งเลยทีเดียวครับสำหรับซินโจมอเตอร์คอร์สนะครับนภัสจาตูมครับ
และตามติดๆมาเลยครับกับหมายเลข 19 ครับนี่คือณัฐพลคำชูครับจากทีมงานยามาฮ่าเคซูราแม็กซิมาร็อกช็อปครับนี่สมุนไพรมาเองเลยครับหมายเลข 19 ณัฐพลคำชู
พูดถึงสมุนไพรพรหมรังสีแล้วเจ๊หนุ่ยผู้จัดการทีมนะครับมาชมที่สนามส่วนเฮียตงวัดระฆังนั้นชมเทพอยู่ที่บ้านนะครับ <laughs> สำหรับทีมสมุนไพรพรหมรังสีของเราอยู่อันดับที่3อยู่ในขณะนี้ครับ
และอันดับที่ 4 นะครับตอนนี้ตามติดมาอยู่ครับสำหรับหมายเลข 46 ครับพรหมณัฐกรเฉลิมปิยชาติหรือน้องโฟสครับจาก CMX ชัยภูมิ
เรายังมองไม่เห็นน้องมอโต้ซังเลยนะครับสำหรับหมายเลข16กิติพิษพวันลำนะครับเดินทางมาจากภูเก็ตนะครับมาสังกัดทีมจอมอเตอร์คอร์สแหนมใบมะยมอำนาจเจริญนะครับมาดูนะครับนี่กล้องไปจับอยู่ที่หมายเลข15นะครับผู้นำอยู่ในขณะนี้นะครับโอ้ขี่ได้ดีด้วยนะครับขี่ได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับ นภัสจาตูมนั้นไม่ยอมนะครับยังไล่บี้ขึ้นมานะครับยังมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์จากภูเก็ตนะครับต้องขออภัยยังมองไม่เห็นในภาพจอทีวีเราเห็นแต่ผู้นำในขณะนี้ครับกล้องไปจับอยู่ที่หมายเลข15และหมายเลข86นะครับ
อันดับ 1 และอันดับ2นะครับตอนนี้ตามติดกันเข้ามาครับตอนนี้ที่1นะครับตอนนี้หมายเลข15ต้นหนีการไล่ล่าของหมายเลข86ครับนภัสจาตูมครับนภัสจาตูมนั้นขยับเข้าใกล้ขึ้นมาแล้วครับ
สองท่านเนี่ย เริ่มจะชิดติดเข้ามาแล้วนะครับนภัสจาตูมนะครับนี่ทีมงานของท่านสารวัตรสุนทรนะครับสุนทราภรณ์ขออภัย
เอาละครับมีเหลียวหน้าเหลียวหลังแล้วครับสำหรับ15พันธการบุญชาลีครับตอนนี้ต้องบอกว่านภัสจาตูมนั้นขยับเข้าใกล้ คิ้วพันธการนะครับแล้วตามด้วยหมายเลข19ครับณัฐพลค้ำชูครับ
ทีมงานพีพัฒน์โปรโมชั่นของเราจับภาพมุมสูงด้วยนะครับเห็นสภาพบรรยากาศของเสี่ยน้องสิงห์สองฝั่งนะครับ นี่คือเรามาแข่งขันกันที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ FMSCT Thailand Supercross เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยปี 2022 นะครับสนามแรกครับสนามแรกนี่คือหัวม้วนเท่านั้นนะครับ 85 ซีซีอายุไม่เกิน 15 ปีดูเยาวชนเหล่านี้ครับที่เราพยายามบ่มไว้นะครับการขับขี่แต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับดูแล้วมีการพัฒนาดีขึ้นด้วยนะครับสำหรับนภัสจาตูมนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ86นี่การขับขี่พัฒนาฝีไม้ฝีมือกันไปแบบดูแล้วผิดหูผิดตาเลยทีเดียวครับ
เอาละครับตอนนี้ครับนภัสจาตูมนั้นไล่ล่าขึ้นมาจี้ติดตูดขึ้นมาครับสำหรับพันธการบุญชาลีต้องหนีครับต้องหนีให้ได้ครับตอนนี้นภัสจาตูมกำลังจะขึ้นได้หรือเปล่าครับนี่ฮะดูครับตีคู่ขึ้นมาแล้วครับจะขึ้นได้หรือเปล่าในลายนี้ครับ
เอาละครับ เอาละครับน้องคิ้วนะครับน้องคิ้วจะหนีซินโจได้ขนาดไหนครับตอนนี้ซินโจไล่กดดันเหลือเกินนะครับสำหรับหมายเลข86นภัสจาตูม
เอาละครับมีสะบัดเล็กน้อยสำหรับหมายเลข86นภัสจาตูมครับนภัสจาตูมนั้นจะขึ้นได้หรือเปล่าต้องดูโค้งนี้ให้ดีครับ
ชิด ว่านี่ครับหัวจิตหัวใจนะครับว่าหัวจิตหัวใจของนภัสจาตูมกัดไม่ปล่อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับหมายเลข86น้องคิ้วพันธการบุญชาลีก็พยายามจะหนีสุดชีวิตครับจะหนีได้ขนาดไหนต้องมาดูครับมากรอบแล้วพละกำลังเป็นยังไงมานภัสจาตูมเข้าในครับน้องคิ้วพันธการนั้นอยู่นอกนะครับดูครับคุณนัทครับ
โอ้โหมีลายนอกและลายในครับและตอนนี้ต้องดูครับว่าในระดับนั้นนภัสจาตูมสามารถที่จะขยับเข้ามาใกล้คิ้วพันธการได้หรือเปล่าครับยังเข้าใกล้ไม่ได้ครับเนี่ย
เราดูจากจอมอนิเตอร์แล้วนะครับลูกระนาดนั้นน้องคิ้วพันธการนั้นไปเร็วกว่านภัสจาตูมนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าน้องคิ้วพันธการนั้นไปได้ดีเลยทีเดียวเอาละครับชิดติดเข้ามาในกับนอกมามีแทรกกันนิดนึงไม่เป็นไรครับทำท่าจะขึ้นครับ86ครับไล่บี้หมายเลข15เอาละเซ่เอาละเซ่น้องคิ้วจะหนีได้ขนาดไหนเอาละครับขึ้นมาแล้วครับ
เอาละครับตีคู่ขึ้นมาแล้วครับเอ้าแล้วขึ้นมาได้หรือเปล่าครับต้องดูครับติดลายได้หรือเปล่าครับสำหรับหมายเลข 15โอ้โหยังได้ครับโอ้โห
นภัสจาตูมขึ้นนอก น้องคิ้วไม่ยอม
หมายเลข15น้องคิ้วพันธการนะครับตอนนี้หนีการไล่ล่าขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ
เกือบไปนะครับน้องคิ้วพันธการเมื่อสักครู่นี้นะครับโดนนภัสจาตูมสวนขึ้นไปคิ้วพันธการนั้นปิดลายเอาคืนทันทีเลยเอาคืนขึ้นมาทันทีตอนนี้นะครับยังเป็นผู้นำอยู่ครับหมายเลข15ตอนนี้กล้องไปจับอยู่2คันนี้เท่านั้นนะครับขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ไม่ได้บรรยายถึงคนอื่นนะครับเพราะว่ากล้องนั้นไปจับอยู่2คันนี้ครับอันดับ1และอันดับ2
ถ้าเป็นอย่างนี้ครับบิ๊กบอสครับถ้าเป็นอย่างนี้ต้องจับตาดูให้ดีครับตอนนี้ชินโจณภัทรจาตุมนั้นเริ่มที่จะมองเห็นอะไรบางอย่างแล้วครับ ขยับเข้ามาอีกนิดนึงครับสำหรับณภัทรจาตูมครับและณภัทรจาตูมเลือกที่จะขี่ลายนอกเพื่อจะวิ่งขึ้นไปบนระนาดครับนี่ฮะทำให้ช่องว่างของการทิ้งห่างนั้นทำให้หมายเลข15นั้นทิ้งห่างไปอีกรอบหนึ่งครับ
เอาละครับการแข่งขันครั้งนี้นะครับคิดถึงกีฬาคิดถึงกกท.กองทุนมุ่งมั่นพัฒนากีฬาสร้างสรรค์สังคมนะครับฮอนด้าผู้นำด้านจักรยานยนต์อิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผลิตภัณฑ์ยางพิเรลี่ผลิตภัณฑ์ยาง IRC ผลิตภัณฑ์สิงห์นะครับผลิตภัณฑ์โชคแคตตี้นะครับสนามแข่งรถเสียน้องสิงห์สองฝั่งจังหวัดมุกดาหารนะครับ
นี่ครับจังหวัดมุกดาหารนะครับวันนี้ครับและในภาพ การแข่งขันตอนนี้นะครับกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งน้องคิ้วพันธการครับยังเป็นผู้นำและผู้ที่กำลังที่จะไล่ล่านั้นก็คือณภัทรจาตูมครับและยังไม่สามารถที่จะขึ้นได้เลยครับ
เราดูการขับขี่ของณภัทรจาตูมแล้วไม่ธรรมดานะครับมีสมาธิดีด้วยนะครับน้องคิ้วก็ดีนะครับน้องคิ้วนั้นพยายามจะหนีนะครับตอนนี้ทิ้งระยะไปแล้วนะครับพอสมควรเลยทีเดียวแต่ถามว่ามีโอกาสจะได้ขึ้นได้ไหมก็น่าจะมีโอกาสนะครับสำหรับณภัทรจาตูมนะครับ
และตอนนี้ป้ายบอกรอบชูขึ้นแล้วครับณภัทรจาตูมจะทำยังไงครับสำหรับน้องคิ้วพันธการนั้นบอกว่าต้องหนีการไล่ล่าให้ได้นะฮะ
ชิดเข้ามาชิดเข้ามาติดเข้ามาจริงๆด้วยเอาละครับดูลูกระนาดครับดูแล้วน้องคิ้วพันธการลูกระนาดไปได้ดีกว่าณภัทรจาตูมนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ห่างครับยังไม่ห่างยังมีโอกาสที่จะได้ลุ้นกันแบบวินาทีสุดท้ายเลยครับนัทไทยแลนด์
ก็ต้องดูครับว่าโค้งต่อไปนั้นณภัทรจาตูมจะ เข้าใกล้หรือว่าเสียบลายขึ้นมาได้หรือเปล่าครับต้องดูครับนี่ฮะตีคู่ขึ้นมาอีกครั้งครับ
นอกกันใน โอ้โห ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งยังครับยังขึ้นไม่ได้นะครับดูจากจอมอนิเตอร์ชิดเข้ามาแล้วครับล้อต่อล้อแล้วครับระหว่างหมายเลข15นะครับ อันธการบุญชาลีกับณภัทรจาตูมนะครับล้อต่อล้อในขึ้นมาแล้วขึ้นมาได้นิดหนึ่งยังครับคู่กันมาตีคู่กันมาโอ้โห
เอาละ
เกือบไปครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับมาสภาพในสนามของเราในกองเชียร์ในกรี๊ดกันลั่นเลยขอบคุณเสียน้องสิงห์สองฝั่งด้วยนะครับที่เนรมิต สนามของเราตรงนี้นะครับณจังหวัดมุกดาหารครับ
เอาละครับบิ๊กบอสครับตอนนี้แชมป์ประจำสนามที่1ของเรานั้นจะเป็นหมายเลข นี่ฮะต้องขอแสดงความยินดีกับเขาครับหมายเลข15ครับน้องคิ้วพันธการ
คิวพัฒการบุญชาลีนะครับสนามหนองว่าบุรีรัมย์ IRC DID สัญญาทีมปอลูกลังอ๋อมแอมบริษัท TVK International น้ำมันเครื่องอีเดมิสึบริษัทอัมพันธ์การช่างครับอันดับที่1นะครับ
และอันดับที่2ครับชินโจครับนภัสจาตูมครับชินโจมอเตอร์ครอสอีเดมิสุไทยแลนด์ YS MX House จัดวันตรงๆมอเตอร์ฟาสคลีนเนอร์เสียแทนจัดให้ครับ และอันดับที่3ครับณัฐพลคำชูครับหมายเลข19ครับยามาฮ่า K15 Maxima Rock Shop CDR สมุนไพรบำรุงสีจัดวันทีม
นี่คือ3อันดับที่เรารายงานให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ได้รับทราบกันนะครับมาแค่จั่วหัวก็สนุกแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งปิดขึ้นบิดขึ้นไปไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันกันต่อเนื่องเลยทีเดียวตอนนี้เราไปพบกับผู้อุปถัมภ์รายการสักครู่หนึ่งครับ
กลับมาที่สนามสิงห์สองฝั่งครับของเสี่ยน้องนะครับ สนามที่นี่นะฮะจังหวัดมุกดาหารนะครับ ความมันและความตื่นเต้นต้องขอชื่นชมจริงๆนะฮะในส่วนของน้องๆวันนี้สู้กันอย่างเต็มที่นะฮะแม้กระทั่งเราบอกว่าในส่วนของฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นซินโจหรือว่าน้องกันนะครับ แล้วก็ที่ตามมาสุภกิจแสงนินเกิด วันนี้พนักการบุญชาลีทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ ได้รับเกียรติจากคุณเฉลิมพลวิริยมุกดานะครับ หรือว่าเสี่ยพลนะครับ ในนามของผู้จัดการสนามสิงห์สองฝั่งเดี๋ยวให้เกียรติมอบรางวัลนะครับเรียนเชิญมอบในตำแหน่งที่ 5 ก่อนนะครับ พรหมณัฐกรเฉลิมปิยชาติครับจาก CMX ชัยภูมินะครับ เข้าเป็นตำแหน่งที่ 5 ครับ ขอเสียงปรบมือหน่อย ส่วนตำแหน่งที่ 4 นะครับ นี่นะครับสุภกิจแสงนินเกิดครับ จากแผงทุเรียนเจ๊หน่อยสวนทุเรียนป้าถือนะครับ จังหวัดระยองนะครับ โอ้โห นะฮะเมื่อกี้ชัยภูมิแล้วก็มาที่ระยองครับ ส่วนตำแหน่งที่ 3 นะครับ เป็นของหมายเลข 19 ครับณัฐพลค้ำชูครับ Yamaha K45 Maxima Rock Shop CCR Just One สมุนไพรพรหมรังสีครับ ส่วนรองชนะเลิศวันนี้เพิ่งเป็นสนามแรกยังไม่ต้องตื่นเต้นมากสำหรับนภัสจาตูม จากซินโจมอเตอร์คอร์สอีเดมิสึไทยแลนด์ YSS MX House จัดวันตรงตรงมอเตอร์ฟาสคลีนเนอร์เสียแทนนะครับ และวันนี้เราต้องบอกว่าเปิดหัวม้วนได้ดีแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้ชนะเลิศหมายเลข 15 พันธการบุญชาลี สนามหนองว่าบุรีรัมย์ IRCD สัญญาทีมปอรุกรังออมแอม บริษัท TVK International น้ำมันเครื่องอิเดมิสึ บริษัทอำพันการช่างบุรีรัมย์ครับ และนี่คือความสำเร็จนะครับของเยาวชนของเราวันนี้ แล้วก็เปิดฤดูกาลด้วยสวยงามครับ สนามเสียน้องสิงห์สองฝั่งจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้กับ 85 ซีซีอายุไม่เกิน 15 ปี ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณคุณเฉลิมพลวิริยะมุกดาและท่านนายกนะครับ ให้เกียรติมอบรางวัลตรงนี้ครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปพบกับคุณสราวุธจิรังคนนท์และคุณณัฐพลขวัญเดือนครับ